สวัสดีครับเพื่อนๆ ไดโนเสาร์เคยเป็นสิ่งมีชีวิตที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลก แต่ในปัจจุบันนั้นก็มีสัตว์ที่ใหญ่ไม่แพ้กัน และบางสายพันธุ์ก็อาจจะทำให้คุณต้องอึ้ง นี่คือสิ่งมีชีวิตที่ตัวใหญ่ที่สุดที่เคยถูกถ่ายเอาไว้ได้ ถ้าพร้อมแล้วก็กดไลค์และไปรับชมกันได้เลยครับ รถคันนี้ดูเหมือนจะขับลอดใต้ท้องของกวางมูสนี้ไปได้เลย นั่นก็เพราะว่ากวางมูสมีความสูงถึง 3 เมตร และหนักถึง 800 กิโลกรัม อีกทั้งมันยังเป็นกวางที่มีเขาใหญ่ที่สุดในโลก โดยมีสถิติอยู่ที่ 188 เซนติเมตรเลยทีเดียว นี่คือหน้าตาของปลาดุกที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลกที่ถูกจับได้ ซึ่งนักตกปลาคนนี้ต้องใช้เวลาถึง 40 นาทีเลย มันมีความยาวที่ 2.6 เมตร และทำลายสถิติของน้ำหนักที่ 128 กิโลกรัม จิงโจ้ทั่วๆไปนั้นจะมีน้ำหนักอยู่ที่ 60 กิโลกรัม นั่นก็เพราะว่ามันไม่ได้เข้ายิมตลอด 24 ชั่วโมง เหมือนกับเจ้าจิงโจ้ตัวนี้ เชื่อหรือไม่ครับว่าวัวที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลกมีน้ำหนักมากกว่า 2 ตัน ซึ่งเทียบเท่ากับแรดเลยทีเดียว นี่คือวัวนมสายพันธุ์โฮลสไตน์ไฟรเชียน เพศผู้อายุ 7 ปี ซึ่งมีความสูงถึง 6 ฟุต ทำเอาวัวตัวอื่นๆนั้นดูตัวเล็กไปเลย นี่อาจจะเป็นฝันร้ายของใครหลายๆคน มันคือตะขาบที่ยาวถึง 42 เซนติเมตร และมีขา 382 ข้าง พนันได้เลยว่ามันต้องวิ่งเร็วมากอย่างแน่นอน เต่าตัวนี้อาจจะดูเหมือนตัวใหญ่เพราะว่ามุมกล้อง แต่เต่ามะเฟืองนั้นเป็นสายพันธุ์เต่าที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลก โดยตัวที่ครองสถิติมีความยาวอยู่ที่ 2.6 เมตร และหนักถึง 916 กิโลกรัมเลยทีเดียว นักตกปลาคนนี้ประหลาดใจเป็นอย่างมาก เมื่อเขาจับปลาแปลกๆ ยาว 3 เมตรตัวนี้ได้ แต่มันก็ยังเทียบไม่ได้กับปลาสเตอร์เจียนอายุ 100 ปีตัวนี้ ที่มีความยาว 352 เซนติเมตร และต้องใช้เวลา 25 นาทีในการจับมัน แต่อย่างไรก็ตาม ปลาสเตอร์เจียนที่ตัวใหญ่ที่สุดตลอดกาลถูกบันทึกไว้ในปี 1922 ซึ่งมันมีความยาว 7 เมตร และหนัก 1,490 กิโลกรัม ซึ่งถือว่าหนักเป็น 2 เท่าของวัว 1 ตัวเลย วัวตัวนี้คือวัววาตุสีซึ่งมีน้ำหนักถึง 730 กิโลกรัม นับเป็น 9 เท่าของน้ำหนักคนหนึ่งคนเลย และการที่เขามันใหญ่ได้ขนาดนี้ก็เพื่อแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่ง โดยมันสามารถยาวได้ถึง 1.8 เมตร น้ำหนักของเขาแต่ละข้างเท่ากับผู้หญิงหนึ่งคนเลย ซึ่งตัวที่ครองสถิติเขายาวที่สุดนั้น มีเขายาวถึง 3 เมตรกันเลยทีเดียว แล้วจะเป็นยังไงถ้าวัววาตุสีผสมพันธุ์กับม้ายูนิคอร์นลูกออกมาก็น่าจะเป็นแบบนี้ ซึ่งเขาแต่ละข้างของมันนั้นยาว 1 เมตรเลย จะเลี้ยงหมาไปทำไม ในเมื่อเรามีแมงมุมกินนกโกไลแอดที่ตัวใหญ่เท่ากับฝ่ามือมนุษย์ และก็ยังเลี้ยงง่ายอีกด้วย แค่เอานกให้พวกมันกินนั่นเอง แต่ถ้าคุณอยากได้อะไรที่ใหญ่กว่านั้น ก็ต้องไปที่บ้านของคริสแฮมเวิร์ดในประเทศออสเตรเลีย คุณจะได้เจอกับแมงมุมที่ตัวใหญ่ถึง 30 เซนติเมตร หรือไม่คุณก็อาจจะอยากได้สัตว์เลี้ยงที่ชอบเกาะหลังเราเล่นแบบนี้ สิงโตยักษ์ตัวนี้มีความยาวที่ 146 เซนติเมตร ทำเอารถเก๋งที่จอดอยู่ข้างๆมันดูคันเล็กเลย ลองคิดดูสิครับว่าคนที่อยู่ในรถนั้นจะรู้สึกยังไง เมื่อเจ้าสิงโตหนัก 300 กิโลกรัมตัวนี้เดินเฉียดรถไป แต่อย่างไรก็ตาม สิงโตที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลกนั้น มีน้ำหนักที่ 375 กิโลกรัม และยาวถึง 3 เมตร ไม่ต้องสงสัยแล้วว่าทำไม มันถึงต้องกินเนื้อถึง 2 ตันครึ่งต่อปี นี่คือปูยักษ์แทสเมเนียนที่หนักถึง 6.8 กิโลกรัม และวัดความยาวได้ 38 เซนติเมตร ซึ่งใหญ่กว่าปูนาบ้านเราถึง 100 เท่าเลย นี่คือจระเข้ที่ตัวใหญ่ที่สุดที่ถูกจับขังเอาไว้ โดยตัวมันมีความยาวถึง 5.48 เมตร หากวัดตั้งแต่จมูกไปจนถึงหาง และตัวนี้ก็คือจระเข้ที่ชื่อว่าบรูทัส ตัวมันยาว 5.5 เมตร และหนักถึง 2 ตัน อีกทั้งมันยังชอบกินฉลามอีกด้วย แต่ทว่าจระเข้ที่ตัวใหญ่ที่สุดตลอดกาลนั้นตกเป็นของโลลอง จระเข้ในตำนานที่ยาวถึง 6 เมตร และกว่าจะจับมันได้นั้นต้องใช้คนกว่า 100 คนเลยทีเดียว ในตอนที่เขาเอาลูกหมาตัวนี้มาเลี้ยง เขาคงไม่คิดว่ามันจะใหญ่ถึง 2 เมตรขนาดนี้ เช่นเดียวกับชายคนนี้ที่หมาของเขานั้นตัวใหญ่กว่าเขาซะอีก และนี่ก็คือเจ้าหมาที่ชื่อว่าดอนไบซัน มันครองสถิติน้ำหนักที่มากถึง 103 กิโลกรัม ชักไม่แน่ใจแล้วว่าใครจะเป็นคนจูงใครกันแน่ อีกทั้งยังมีหมาที่ดูยังไงก็เหมือนหมีขั้วโลกมากกว่า มาดูเจ้าปลาหมึกตัวนี้กัน มันมีน้ำหนักถึง 163 กิโลกรัม แต่ก็มีปลาหมึกยักษ์อีกตัวหนึ่งที่หนักถึงครึ่งตัน และยาว 11.8 เมตร ซึ่งยาวกว่าความสูงของยีราฟซะอีก นี่คือเหตุผลว่าทำไมแบทแมนต้องใส่กางเกงในไว้ข้างนอก นี่คือค้างคาวแม่ไก่ที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลก เมื่อกางปีกจะมีความยาวถึง 170 เซนติเมตร ซึ่งเท่ากับความสูงของมนุษย์เลย และถึงแม้ว่ามันจะกินแค่ผลไม้ แต่ยังไงมันก็น่ากลัวอยู่ดี ลองคิดดูว่ามีงูอนาคอนดาที่ขนาดตัวหนากว่าโน้ตบุ๊กกำลังเลื้อยอยู่ใต้ท้องเรือของคุณดูสิครับ เป็นเราคงเผ่นแนบไปแล้ว แต่เขาคนนี้กลับพายเรือเพื่อที่จะเข้าไปดูใกล้ๆ ปกติแล้วงูอนาคอนดาจะยาวประมาณ 5 เมตร และใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ใต้น้ำ นอกจากจะต้องขึ้นไปล่าเหยื่อบนพื้นดิน งูอนาคอนดานั้นตัวใหญ่มากจนบางทีต้องใช้รถเครนในการยก และอนาคอนดาที่ตัวใหญ่ที่สุดที่ถูกบันทึกไว้อยู่ในประเทศบราซิล มันมีความยาวถึง 6 เมตร และหนัก 250 กิโลกรัมเลยทีเดียว บางคนคิดว่าหงส์เป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ารักและสง่างาม แต่ว่าคุณคิดผิด อาจจะเพราะว่าคุณไม่เคยเห็นคลิปวิดีโอนี้ และอีกอย่างคือมันสูงได้ถึง 180 เซนติเมตร มันสามารถแย่งขนมปังจากมือของคุณไปได้อย่างง่ายดาย ซึ่งมันน่ากลัวขนาดไหน ก็ดู reaction ของเจ้าหมาตัวนี้ก็แล้วกัน ถ้าคุณคิดว่าหนูน่ากลัวเพราะว่ามันมีจำนวนเยอะ คุณคิดผิด มันจะน่ากลัวจริงๆ เมื่อมันเริ่มตัวใหญ่ยิ่งกว่าแมว ซึ่งมันมีความยาวถึง 40 เซนติเมตร โดยที่ยังไม่ได้นับรวมหางของมันไปด้วย ไก่บ้านๆทั่วไปนั้นอาจจะสูงไม่เกิน 60 เซนติเมตร แต่ว่าเจ้าไก่ยักษ์ตัวนี้มีความสูงถึง 1 เมตรกันเลย นี่คือปลาแสงอาทิตย์ที่ทำให้นักดำน้ำที่สูง 190 เซนติเมตรดูตัวเล็กไปเลย ตัวของมันนั้นมีความสูง 3 เมตร และยาว 4.3 เมตร ส่วนปลาแสงอาทิตย์ที่ตัวใหญ่ที่สุดนั้นมีน้ำหนักถึง 1,600 กิโลกรัม ซึ่งถูกจับได้ในปี 1910 นั่นเอง น่าแปลกใจมากที่คนคนนี้ไม่ใช่เฮอร์คิวลิส แต่สามารถจับหมูป่าที่หนักครึ่งตันและยาวถึง 2 เมตรได้ แต่จริงๆแล้วมันยังสามารถใหญ่ได้ยิ่งกว่านี้อีก ซึ่งอาจจะใหญ่กว่ามนุษย์ถึง 3 เท่าเลย มาดูเจ้าแมวน้ำยักษ์ที่กำลังเล่นกับรถคันนี้ดูสิครับ ตัวมันนั้นมีน้ำหนักถึง 2 ตัน ซึ่งหนักพอๆกับรถเลย และเมื่อพวกมัน2ตัวขึ้นไปนอนกันบนเรือยอชต์ก็ทำให้เรือนั้นเกือบจมเลย หมาป่าตัวนี้ต้องตัวใหญ่ขนาดไหน ถึงทำให้สุนัขที่สูง 60 เซนติเมตรดูเหมือนลูกหมาไปเลย โดยหมาป่าที่โตเต็มวัยนั้นสูงได้ถึง 160 เซนติเมตรและหนัก 90 กิโลกรัม และตัวที่ใหญ่ที่สุดที่เคยมีมานั้นก็คือ หมาป่าที่ถูกจับได้ใน阿拉สก้าปี 1939 มันสูงถึง 175 เซนติเมตรเลยทีเดียว เสือที่เดินอยู่บนถนนตัวนี้อาจจะมีความยาวถึง 3 เมตร หรือไม่ก็หนัก 300 กิโลกรัม สิ่งเดียวที่ใหญ่กว่าเจ้าเสือตัวนี้นั้นก็คือ เสือโคร่งไซบีเรียนที่มีขนาดใกล้เคียงกับเสือเขี้ยวดาบ แต่ตัวที่มีการบันทึกว่าใหญ่ที่สุดนั้นมีชื่อว่าใจปัว ซึ่งมีความยาว 3.32 เมตร และหนัก 423 กิโลกรัมนั่นเอง หอยทากยักษ์ที่ชายคนนี้ถืออยู่นั้นดูตัวใหญ่เอามากๆ แต่ตัวที่ใหญ่ที่สุดนั้นมีน้ำหนัก 900 กรัม และยาวถึง 39.3 เซนติเมตร โดยขนาดที่ใหญ่นี้ทำให้มันถูกแบนในประเทศสหรัฐอเมริกา เพราะว่ามันไปทำร้ายพืชผลของเกษตรกรนั่นเอง นี่คือผีเสื้อหนอนใบกระท้อน ผีเสื้อที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งมีความกว้างของปีกที่ 30 เซนติเมตร ซึ่งเท่ากับความยาวของไม้บรรทัดเลย ใหญ่ซะจนมองไม่เห็นหน้าของผู้ชายคนนี้เลยด้วยซ้ำ หมีขั้วโลกนั้นถูกบันทึกในประวัติศาสตร์ว่าเป็นสายพันธุ์หมีที่ตัวใหญ่ที่สุด โดยความสูงกว่า 3 เมตร และมีน้ำหนักเกือบ 1 ตัน ซึ่งหนักเท่ากับรถมอเตอร์ไซค์ 3 คันรวมกันเลย และทั้งหมดนี้ก็คือสิ่งมีชีวิตที่ตัวใหญ่ที่สุดที่เคยถูกถ่ายเอาไว้ได้ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ